สวัสดีครับผมกล้านะครับก็มาพบกันในหนึ่งวันนะครับกับส่องไกลสตอรี่ส่องไกลแล้วก็ทีเด็ดส่องไกลนะครับซึ่งก็จะมีเรื่องราวฟุตบอลมามั่วซั่วกันเหมือนเดิมนะครับโดยเป็นการมั่วซั่วที่ไม่เคยโทรหาใครนะครับไม่เคยพิมพ์สัมภาษณ์ใครเลยไม่เคยหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเป็นความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆถ้าเกิดผิดพลาดประการใดหรือว่าไม่เหมาะสมตรงไหนก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแฟนๆที่เป็นท่าน gardener หรือว่าชาวสวนเนี่ย ก็วันนี้มีมาฝากกันนะครับมีฟุตบอล เอฟ เอ คัพเมื่อในคืนนี้มาฝากกันด้วยก็จะมีเกม replay ของรอบที่สี่แล้วก็มีข่าวสารน้ำแถมนิดหน่อยในเวลาประมาณ สี่ถึงห้า นาทีแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันเหมือนเดิมด้วยนะครับกับช่องทางของเราครับก็วันนี้อยากพูดถึงเชลซีนะครับคือเชลซีเนี่ย แพ้มาสองเกมหลังสุดนะครับยิงได้สามลูกแต่โดนยิงไปแปดเม็ดนะครับเปโตรวิชที่ว่า safe safe หน่อยเนี่ยโดนซะเยอะเลยนะครับโดนหนักๆเลยก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเกมรับหรือว่าเป็นเพราะว่า ตัวเขาเองหรือว่าเป็นเพราะว่ากำลังบอยคอตอะไรบางอย่างจนพอชเนี่ยเริ่มจะมีความเก้าอี้ร้อนเกิดขึ้นแต่ล่าสุดนะครับก็มีข่าวมาว่าตอนนี้คือตัวมาริซิโอโปเชติโนนั้นยังคงเก้าอี้เหนียวแน่นนะครับประหนึ่งติดกาวตาช้างแปะตูดไว้เลยเพราะว่า ก็ทางท่านเจ้าของสโมสรทอดโบลี่บอกครับว่าคงจะไม่ไม่ไม่ปล่อยไม่ปลดเขาออกจากตำแหน่งแน่นอนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันมีเรื่องของค่าชดเชยครับซึ่งค่าชดเชยเนี่ยสิบล้านปอนด์นะครับ แล้วมันจะเป็นรวมกับการขาดทุนด้วยนะครับทำให้ทีมเนี่ยที่ใช้เม็ดเงินไปเยอะเลยใน สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะไม่ผ่านเกณฑ์เป็นการละเมิดกฎการเงินหรือว่าเอ่อ เอฟ เอฟ พี Financial Fair Play เขานะครับว่าต้องมีกำไรหรือว่าไม่ขาดทุนมากไปกว่าหนึ่งร้อยห้าล้านปอนด์ตลอดสามฤดูกาลซึ่งดูจากเคสเนี้ยการเสริมทัพในปีนี้เนี่ยจัดมากี่คนไม่รู้อะเยอะอะสิบกว่าคนอะก็ดูน่าจะขาดทุนมากกว่ากำไรนะครับหลังจากซื้อมาจากโรมันอับราโมวิชนะครับงานนี้ผมว่าเชลซีน่าจะยังคงไม่กล้าปรับอะไรเยอะแต่ผลงานเนี่ยอยู่กลางตารางนะครับฟุตบอลถ้วยก็เดี๋ยวชิงคาราบาวคัพกับลิเวอร์พูลแหละนะครับในช่วงปลายเดือนนี้แต่อื่นๆใดๆเนี่ยดูแล้วจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับทั้ง โอ้ยในลีกก็แย่ในบอลถ้วยก็อีกแบบหนึ่งนะครับก็เดี๋ยววันนี้ลุ้นกันนะครับแอสตันวิลล่ากับเชลซีนะครับส่วนก่อนหน้านี้มีข่าวมากมายว่าถ้าเกิดพอชโดนปลดจะเป็นชาบีชาบี้อลอนโซไหมนะครับจะเป็นโชเซ่มูรินโญ่หรือเปล่าเป็นมิเชล กุนซือของทางจิโรนาไหมนะครับซึ่งตรงนี้เองก็มีโพลมากมายครับแต่ถ้าเกิดใครทะลึ่งไป ลองแหย่มกับบรรดาห้างร้านที่ถูกกฎหมายเนี่ยอาจจะเสียเงินฟรีแล้วว่าเพราะว่าทอดบอลลี่บอกว่าไม่ดีกว่าไม่ยอมเสียค่าจ้างดีกว่าเพราะว่าแค่เสียค่าชดเชยกลัวแย่แล้วต้องมาเสียค่าจ้างมึงใหม่อีกนะครับเพื่อแลกกับผลงานกับทีมที่ก็ต้องบอกว่าตัวพอชเองเนี่ยน่าเห็นใจอยู่อย่างหนึ่งคือเปิดฤดูกาลมานักเตะเจ็บกันเพียบเลยเปิดซิงมาเกมแรกเลยคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูลงแข่ง pre-season ที่อเมริกาเจ็บแม่งเลยนะครับก็ทำให้ ปัญหามันเกิดตรงนี้แล้วก็นักเตะช่วงหนึ่งอ่ะเจ็บเกินครึ่งทีมอ่ะก็ประคองมาไม่จมก้นตารางก็เก่งนะครับ <laughs> ก็ก็ถือว่าทีมเนี่ยเจอปัญหาบาดเจ็บทั้งฤดูกาลเลยก็ว่าได้ไม่รู้ว่าแมวมองเนี่ยไปดูฟอร์มโอเคดูฟอร์มจริงเก่งจริงแต่มึงไม่ดู match fit ไม่ดูฟิตเนสหรือเปล่านักเตะแม่งเจ็บจังเลยนะครับก็เดี๋ยวต้องดูว่าเชลซีจะรอดไหมโปรแกรมหนักด้วยเดือนมีนาคมนะครับแต่โปรแกรมสำคัญมันอยู่ที่บอลถ้วยรอบชิงกับคาราบาวครับนั่นแหละเพราะว่ามันมีความหมายต่อท็อดโบลี่เอง มันมีความหมายต่อพอชเพราะว่าเขาไม่เคยคว้าแชมป์ในอังกฤษเลยนะครับแล้วก็มีความหมายต่อทุกคนในทีมเชลซีด้วยดังนั้นเนี่ยแฟนๆต้องการศรัทธากลับมาก็อัด ลิเวอร์พูลหน่อยหลังจากที่เพิ่ง โดนมานะครับในการแข่งขันในเกมลีกที่ผ่านมาโดนไปสี่เม็ดเลยนะครับแล้วก็ยิงคืนได้แค่ลูกเดียวจากโคพาเมอร์ด้วย อ่ะก็ทิ้งท้ายคืนนี้ครับเกม replay เกมนัดก่อนหน้านี้กับแอสตันวิลล่าเสมอมา หนึ่งหนึ่ง นะครับเป็นเกมที่ค่อนข้างน่าเห็นใจหน่อยเพราะว่าโอกาสยิงก็มีแต่ตันยิงไม่ได้นะครับโดนอูไนเอเมรี่ไปทีเดียวจบเลยก็เกมนี้เชลซีปัญหานักเตะลงสนามก็ยังคงมีอยู่ไม่รู้ว่าเตียโกซินวาหลังจากที่ภรรยาโพสต์ ทวิตเตอร์เนี่ยเขาจะโดนอะไรบ้างนะครับแต่หลักๆก็ดูค่อนข้างน่าสนใจในเกมรุกของเชลซีมิคาโลมูดริกนะครับเพิ่งมีโพสต์ข้อความท้าแฟนบอลต่อยแต่ท้าแฟนบอลเล่นตัวตัวเนี่ยเลี้ยงบอลแบบตัวตัวสู้ dribble กันเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไงไม่รู้ครับแต่การ ลงไปเล่นกับแฟนบอลเนี่ยมันเป็นความเสี่ยงอยู่แล้วครับก็ต้องดูว่าเขาจะโชว์ฟอร์มได้ในเกมนี้ไหมส่วนอื่นๆนะครับก็คงต้องตามดูพาลเมอร์คนเดียวว่าแบกทีมหลังแอ่นและเพิ่งมาปีแรกแบกหลังแอ่นเลยจะออกมาเป็นขนาดไหนส่วนวิลล่าครับวิลล่ากำลังมั่นใจครับเพิ่งอัดมา สี่ห้า เม็ดในเกมที่ผ่านมากับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับก็น่าจะมีมิติเยอะนะครับมีรูปแบบเข้าทำที่น่าสนใจนะครับแม้ว่าจะขาดบูเอนเดียไปหนึ่งคนแต่เกมรุกโคตรลงตัวเลยนะครับก็ตอนนี้มี เอ่อมีไบลี่เนาะที่ผลงานดีขึ้นมานะครับมีโอลี่วัตกินส์ที่มึงต้องดูว่าถ้าเขายิงเกมนี้ต่อแล้วไปยิงแมนยูต่อเกมต่อไปไหมเนี่ยอันนี้ก็น่าสนใจนะฮะ <laughs> เพราะว่าถ้าผมจำไม่ผิดน่าเจอแมนยูว่าเกมต่อไปถ้าเกิดผิดขออภัยด้วยนะครับแต่ก็ ก็โทนี่วัตกินกำลังมาเล่นเค้นฟอร์มหน่อยให้เซาเกตดูหน่อยจะได้ติดทีมชาติอังกฤษนะครับก็วัตกินกำลังมาแล้วก็มีอีกมากมายในเกมแดนกลางลักลัดลุยส์กองหลังอเล็กซ์โมเรโนก็ดูจะดูโอเคเลยนะครับดังนั้นเนี่ยผมขออนุญาตเชียร์วิลล่าว่ะดูแล้วงานนี้เชลซี น่าจะไม่รอดแถมไปเตะที่วิลล่าปาร์คด้วยนะครับผมขออนุญาตเชียร์วิลล่า สแกนบอลทั่วอยู่แล้วอูไนเอเมรี่ผมว่าไม่น่าพลาดนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับท่านใดเป็นท่านการ์เดเนอร์ก็ลองไปอยู่ฝั่งเชลซีดูว่าจะไหวไหมนะครับโอเคประมาณนี้ครับคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องใดเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ย มันน่าจะมีเรื่องอัปเดตของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับว่าใครจะเป็นนายกสมาคมคนต่อไปมันจะสนุกเบอร์ไหนเดี๋ยวเรามาว่ากันต่อวันพรุ่งนี้นะครับแล้วก็เรื่องของสโมสรเดี๋ยวกลับมาเตะแล้วครับสุดสัปดาห์นี้ปะไม่แน่ใจจะเริ่มกลับมาหวดกันแล้วก็เดี๋ยวให้มาดูว่ามันจะเร้าใจเบอร์ไหนหรือว่าเตะ ใช่มันเตะสัปดาห์นี้ครับมันเตะ เออ week นี้แหละเชื่อทำลืมเตะสัปดาห์นี้แหละนะครับแล้วก็คาบเกี่ยวสัปดาห์วาเลนไทน์ด้วยเดี๋ยวค่อยมาว่ากันต่อในสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้าก็ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยครับผมโอเคประมาณนี้โอเกินห้านาทีแล้วนะครับโอเคประมาณนี้บ๊ายบายครับ